มาต่อกับช่วงเหตุการณ์ในช่วงเวลา 5 ปีก่อนเกมที่ค้างไว้นะครับ ที่เจเนซิสตกลงไปในห้วงลึกใต้โรงงาน แซกตามหาทเซงกับคลาวและเจอพวกเขาได้รับบาดเจ็บอยู่ที่โรงอาบน้ำในหมู่บ้านโมเดโอเฮมนะครับ ซึ่งแองเจิลเป็นคนโจมตีพวกเขา แองเจิลได้รวมตัวกับร่างโคลนของเขาหลายตัว กลายเป็นปีศาจยักษ์ ฮอลแลนเดอร์ได้หนีไป และแซกต้องจำใจฆ่าแองเจิล แซกเก็บดาบใหญ่บัสเตอร์สวอร์ดของเขาไว้ ต่อมาเขาได้มาทำในตำแหน่งทหารพี่เลี้ยงแทนแองเจิล ผู้อำนวยการลาซาร์ดได้หายตัวไป โดยไปเข้าร่วมกับดร.ฮอลแลนเดอร์ในเวลาที่ไม่แน่ชัด เขายอมให้ตัวเองถูกทำการทดลอง ฮอลแลนเดอร์ได้ฉีดเซลล์ของแองเจิลให้กับเขา จากนั้นเขาได้กลายเป็นร่างโคลนโดยตรงของแองเจิล โชคไม่ดีเขาเริ่มอยู่ในสภาวะเสื่อมสลายเหมือนกับแองเจิล ไม่นาน กองทัพโคลนเข้าโจมตีใหญ่ทั่วพื้นที่เขตการปกครองของชินระ รวมไปถึงเมืองจูนอน ลาซาร์ดอยู่เบื้องหลังการโจมตีนี้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ดร.ฮาแลนเดอร์หนีไปได้ ซึ่งตั้งใจจะหนีหายไปโดยไม่กลับมาอีก แซกไล่ตามเขาทัน แต่กลับเสียรู้ให้กับกองทัพโคลนของเจเนซิส ในที่สุดเซฟิรอสได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกแซกว่าตึกสำนักงานใหญ่ชินระเต็มไปด้วยกองทัพโคลนของเจเนซิส รวมไปถึงพื้นที่ในเขต Sector 5 และแซกก็ได้รับอนุญาตให้เข้าในพื้นที่นั้น แซกเจอกับหุ่นจักรกลสงครามที่ทำงานผิดปกติตัวหนึ่งของชินระ ซึ่งน่าจะเกิดจากการต่อสู้กับกองทัพโคลนเจเนซิส กำลังเข้าทำร้ายแอริส แต่เธอถูกช่วยไว้โดยร่างโคลนของแองเจิลตัวหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายสัตว์ในตำนานที่ชื่อว่ากริฟฟอน กริฟฟอนตัวนั้นดูเหมือนจะเจ็บปวด และหลบอยู่ในขื่อเพดานของโบสถ์ร้างที่แอริสใช้ปลูกดอกไม้นั่นเอง ในที่สุดแซกและแอริสได้สร้างรถเข็นขายดอกไม้ที่ได้ตกลงกันไว้สำเร็จ และเริ่มช่วยกันขายดอกไม้ ฉากตอนที่แซกกับแอริสอยู่ในโบสถ์นั้น มีช่วงหนึ่งแอริสได้เขียนความปรารถนา 23 ข้อไว้ให้กับแซก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือได้อยู่กับแซกบ่อยขึ้น และเขาก็เก็บรักษามันอย่างดี และจะจำให้ได้ทั้งหมด พวกเขามีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน แต่แซกก็ต้องถูกเรียกอีกครั้งให้กลับไปทำภารกิจเช่นเดิม ครั้งนี้เขาต้องไปที่นิเบลเฮม เพื่อตรวจสอบรายงานการโจมตีของสัตว์ประหลาดในเมืองนั้น คลาวได้ไปทำภารกิจกับแซกและเซฟิรอสที่นิเบลเฮมนี้ด้วย และเมารถมาก ซึ่งเป็นจุดเชื่อมกับตอนที่คลาวเล่าเรื่องในเกม Final 7 ซึ่งเล่าอย่างแปลกๆเกี่ยวกับภารกิจนี้ ในฉากเกมตอนออกจากมิดกะใหม่ๆ และไปพักที่เมืองคาม ซึ่งแอลิสและทีฟาก็อยู่ฟังด้วย และทีฟาทำท่าแปลกๆ ตอนฟังคลาวเล่าถึงเซฟิรอสกับเขาในภารกิจนี้ มีช่วงหนึ่งที่เล่าว่า ตัวเองไม่เคยเมารถแต่มีเพื่อนทหารในรถมีอาการอยู่ ทีฟาล็อกฮาร์ตได้ถูกมอบหมายให้ทำหน้าที่ guide นำทางในเทือกเขานิเบลเฮม ในภารกิจนี้ เธอจำคลาวไม่ได้เพราะเขาปิดบังใบหน้าในชุดทหาร มีใครสักคนถ่ายรูปพวกเขาไว้ก่อนพวกเขาจะเดินทางออกจากเมืองไป และนี่เป็นจุดเชื่อมของหลายแหล่งข้อมูลในภารกิจนี้ ทั้งเกมหลัก Final 7 เกม Crisis Core และอนิเมะ Last Order แต่เล่าเรื่องราวนี้อย่างแตกต่าง แต่ก็เป็นเพราะในเกมหลัก Final 7 เล่าจากปากของคลาวซึ่งอาจมีประสบการณ์ที่ย่ำแย่บางอย่างในเรื่องนี้ จนทำให้คลาวเล่าด้วยจิตอันสับสน ส่วนในเกม Crisis Core เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ส่วนอนิเมะ Last Order ก็เล่าในมุมของทีฟา ซึ่งเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้จะมาจากเกมหลัก Final 7 เซฟิรอสเจอห้องที่เก็บรักษาเจนวาไว้ แต่เข้าไม่ได้กับสัตว์ประหลาดที่หลอมรวมกับมาโกใน pod หน้าห้องเจนวาในเตาปฏิกรณ์มาโก ทำให้เขาเริ่มสงสัยถึงจุดกำเนิดของเขาว่าเขาเป็นคนปกติหรือไม่และเขาเป็นใคร เขาเริ่มเก็บตัวค้นคว้าในห้องสมุดลับของคฤหาสน์ชินระในเมืองนิเบลเฮม ที่ที่เขารู้ความจริงเกี่ยวกับที่มาของตัวเองที่ถูกกำหนดให้สร้างขึ้นด้วยเซลล์ของเจนวา มาตั้งแต่เขายังไม่ได้เกิด ด้วยการจมอยู่กับข้อมูลและคำโกหกมากมายทำให้เขาบ้าคลั่งและเชื่อไปเองว่าเขาเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ปกครอง The Planet และได้เผาทำลายเมืองนิเบลเฮมด้วยจิตอันวิปริต ฆ่าฟันทำลายอย่างไร้ความปราณี แซกและคลาวตามไปและพบเขาที่กำลังพยายามขโมยเจนวาผู้ซึ่งเขาคิดไปเองว่าเป็นแม่ที่แท้จริงของเขา ทีฟาวิ่งกลับไปที่เทือกเขานิเบลเฮมด้วยความแค้นที่เซฟิรอสฆ่าพ่อเธอ แซกตามเธอไปติดๆและแซกก็ถูกตามติดด้วยคลาว ในขณะที่เซฟิรอสพยายามเปิดห้องที่เก็บเจนวาไว้ ทีฟาเก็บดาบของเซฟิรอสที่เขาเผลอทำตกพื้น แล้วตรงเข้าไปหาและพยายามที่จะแทงเขาเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อของเธอ แต่ด้วยฝีมือที่เหนือกว่าของเซฟิรอสเขาได้ใช้ดาบฟันเข้าไปที่ร่างของเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บและหมดสติไป และเรื่องต่อจากนี้ไปเป็นมุมมองในเกม CC เกี่ยวกับภารกิจนี้ เซฟิรอสพบเจโนวาและสัตว์ประหลาดที่หลอมรวมกับมาโกในเตาปฏิกรณ์เขาเริ่มสงสัยที่มาของตัวเอง ทันใดนั้นเจเนซิสปรากฏตัวขึ้นและทำร้ายแซ็กจนหมดสติ เขาเป็นคนที่บอกเซฟิรอสเกี่ยวกับที่มาที่แท้จริงของเจโนวา ซึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มากับอุกกาบาตนอกโลก เจเนซิสบอกเขาว่าต้องการความช่วยเหลือจากเขา ก็คือเรื่องเซลล์ของเซฟิรอสเป็นเซลล์สมบูรณ์แบบที่เป็นผลงานจากเจโนวาโปรเจกต์ ซึ่งไม่เหมือนกับเขาที่ได้รับเซลล์จากดร.เจเลียน เพราะเซฟิรอสได้รับเซลล์โดยตรงจากเจโนวา เจเนซิสเชื่อว่าถ้าเขาได้รับเซลล์ของเซฟิรอสการเสื่อมสลายของเขาจะหยุดลง เซฟิรอสปฏิเสธและได้ออกไป ตอนแซกมาถึงเซฟิรอสและเจเนซิสก็ไม่อยู่แล้ว สัตว์ประหลาดได้เข้าทำร้ายทหารโซลเจอร์รวมไปถึงคลาว เขาฝ่าวงล้อมสัตว์ประหลาดเหล่านั้นกลับไปที่เมือง พร้อม ปกป้องคลาวและทีฟาไปด้วย วันรุ่งขึ้นทีฟาบอกกับแซกว่าเซฟิรอสได้ไปที่คฤหาสน์ชินระ ที่ที่เขาจมอยู่กับการอ่านเอกสารต่างๆในห้องสมุดลับ และ1สัปดาห์ก็ได้ผ่านไป เซฟิรอสเสียสติจนบ้าคลั่งออกจากเมืองนิเบลเฮมที่ไฟลุกท่วม คลาวนอนบาดเจ็บที่ฐานบันไดที่จะออกไปข้างนอก แซกไล่ตามเซฟิรอสกลับไปที่เตาปฏิกรณ์มาโกในภูเขามินิเบลเฮม และเจอกับ ทีฟาที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่พื้น แซกเผชิญหน้ากับเซฟิรอสในห้องเจโนวา และได้ปลูกระเบิดเวทตกลงไปสู่พื้นชั้นล่างของเตาปฏิกรณ์ เขาและเซฟิรอส ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย หนักหน่วงรุนแรงจากทักษะการต่อสู้ของทั้งคู่ที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ แซกได้รับบาดเจ็บสาหัส และเซฟิรอสได้ใช้พลังเวทกระแทกร่างของเขาลอยกลับไปยังห้อง pod คลาวเก็บดาบใหญ่บัสเตอร์สวอร์ดจากแซกและวิ่งตรงเข้าไปในห้องเจโนวา ที่ที่เขาได้แทงเซฟิรอสจากด้านหลังด้วยความโกรธแค้นและสับสน เขากลับไปที่ห้อง pod เพื่อดูอาการของทีฟา แซกย้ำให้เขาฆ่าเซฟิรอสให้ได้ คลาวจึงรีบกลับไปในห้องเจโนวา แต่เซฟิรอสใช้ดาบมาซามุเนะแทงทะลุร่างคลาว คลาวจับคมดาบที่แทงเขาไว้ และใช้แรงเฮือกสุดท้ายสะบัดเซฟิรอสกระแทกเข้ากับกำแพง และตกลงสู่แกนของเตาปฏิกรณ์ มาในช่วงระหว่าง 5 ปีก่อนเกมถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันหมายถึงตอนที่คลาวเข้ามาในมิดกะใหม่ๆในเกม Final 7 นะครับ และเป็นข้อมูลของเกมนี้เช่นกันเซฟิรอสล่องลอยผ่านกระแส Lifestream และได้ไปหยุดที่หลุมอุกกาบาตทางเหนือ ไม่นานเขาก็อยู่ในสภาวะเยือกแข็ง ทีฟาถูกช่วยไว้โดยครูสอนศิลปะการต่อสู้ของเธอ อาจารย์ซังกัง เธอเดินทางไปที่มิดกะและเปิดบาร์ที่ Sector 7 ที่มีชื่อว่าสวรรค์ชั้น 7 ในเกม Final 7 และเกม CC ได้มีข้อมูลสัมพันธ์กันว่าแซคและคลาวทั้งสองคนยังมีชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในนิเบลเฮม แต่ถูกควบคุมตัวโดยดร.โฮโจ ในชั้นใต้ดินของคฤหาสน์ชินระ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองนิเบลเฮมเช่นกัน และใช้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นใหม่ของเขา ที่มีจุดประสงค์ในการสร้างร่างโคลนของเซฟิรอส แต่แท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้สร้างร่างโคลน เพราะไม่มีต้นแบบ เขาทำได้เพียงสร้างเซฟิรอสอีกคนจากการฉีดเซลล์เจนวาและสารสกัดเข้มข้นที่ได้จากสารมาโก ให้กับตัวอย่างการทดลอง ซึ่งได้มาจากเหยื่อในซากเมืองนิเบลเฮมที่ไม่เป็นจุน ซึ่งรวมไปถึงแซกกับคลาวนั่นเอง การทดลองทั้งหมดล้มเหลว ผู้คนที่ถูกทำการทดลองอยู่ในสภาพเหมือนกับซากผัก ยกเว้นแซกและคลาว และส่วนใหญ่มาจบชีวิตที่ย่านสลัมในนครมิดกะ คลาวไม่ได้รับการเยียวยาบาดแผลเลยณแต่นั้น และการทดลองที่โฮโจฉีดเซลล์เจนวาให้เขา กลับกลายเป็นว่าไม่มีผลใดๆกับเขาเลย โฮโจบันทึกผลตัวอย่างการทดลองคลาวนี้ว่าล้มเหลว แต่ยังเก็บรักษาเขาไว้ กลับมาในเกม Final 7 คลาวล้างสมองตัวเองจากความทุกข์ทรมานและความกลัวที่ได้จมอยู่ในห้วงลึกของความสับสน ความเจ็บปวด ความบาดลึกในการปฏิเสธตัวเอง ความผิด และความละอายใจ จนทำให้เกิดนิมิตที่สร้างขึ้นมาใหม่ ตัวตนใหม่ เรื่องราวที่เขาสร้างขึ้นใหม่ของภาพเหตุการณ์ในเมืองนิเบลเฮม โดยเอาบทบาทของแซกสวมรวมเข้าสู่ความทรงจำของตัวเอง และทำตัวเหมือนว่าเขาเป็นแซกในเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเขาทั้งคู่ได้ประสบพบเจอด้วยกันมา และคิดไปเองว่าเขาดำรงตำแหน่งยศ Soldier First Class แล้ว เขายังได้พยายามสร้างความสนิทชิดเชื้อกับทีฟาว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก และในที่สุดเขาได้หาหนทางกลับมาในนครมิดกะผ่านเส้นทางรถไฟหนึ่ง ทีฟาได้พบเจอเขา และได้ตัดสินใจที่จะเฝ้าดูเขาห่างๆก่อน ซึ่งจะเห็นได้ว่าคลาวมีอาการที่ค่อนข้างคาดคะเนเอาเอง จากสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ แต่ทีฟาเหมือนจะดูออกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย ชินระ สั่งการให้บูรณะเมืองนิเบลเฮมและให้พนักงานของชินระ เข้ามาตั้งรกรากเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์ของร่างโคลนเซฟิรอสที่สร้างขึ้นจากเมืองนี้ และยังสั่งการให้พวกเขาทำตัวเหมือนว่าไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นที่เมืองนี้มาก่อน ซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพย้อนอดีตปรากฏขึ้นเพียงในเวอร์ชั่น อเมริกาและ International เท่านั้น โฮโจย้ายร่างกายที่เหลืออยู่ของเจโนวาจากนิเบลเฮม ไปที่สำนักงานใหญ่ชินระในนครมิกะ ซึ่งไม่มีหัวอยู่ เนื่องจากเซฟิรอสนำมันไปกับเขาด้วย ในช่วงเวลาเดียวกันในเกม CC Hollander ยังคงถูก Genesis ตามรังควาน จึงจำเป็นต้องฉีดเซลล์ Genesis ให้กับตัวเอง แต่เหตุผลที่แท้จริงที่เขาทำเช่นนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัด และไม่นานเขาเริ่มอยู่ในสภาวะเสื่อมสภาพเช่นกัน